กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้อง ล่าสุดทางชาวเน็ตปักหมุดรอสิ่งนี้พี่น้อง วันนี้วันที่ 14 สิงหา 2568 ทาง FC ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นกะได้รอเอาใจซอยทีมทนายผู้ใหญ่บ้านว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคนบางท่านเพิ่นกะสงสัยนั่นล่ะพี่น้องว่า วันนี้รอคดีอะไร เกิดอิหยังขึ้นว่าซั่นว่า จากที่ทางชาวเน็ตหลายคอมเมนต์ แล้วก็มีในส่วนของหลายเพจเนาะพี่น้องเนาะ บอกว่ารอติดตามในส่วนของคดีที่เป็นทางผู้ใหญ่บ้านฟ้องอดีตเมียนั่นเอง FC เพิ่นบอกว่าปักหมุดรอฟ้องหมิ่นประมาทอดีตเมีย วันนั้นที่นั่งไลฟ์ว่าผัวเป็นเกย์ บางท่านก็บอกว่าคดี 5 ล้านไง ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกดลบันดาลให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชนะคดีขาดลอย ว่าซั่นว่า ขอให้อีบัวตมแพ้คดีด้วยเถิด สาธุ ว่าซั่นว่าพี่น้อง ป๊าด ทาง FC บอสบิ๊กถึงขนาดขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยทีเดียวพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคนดีที่มีจิตใต้สำนึก ส่วนมากจะตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ สู้ค่ะทีมผู้ใหญ่บ้าน ว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่ามั่นใจในทีมทนาย ความดีของผู้ใหญ่บ้านย่อมชนะแน่นอน ว่าซั่นว่าพี่น้อง แต่ในส่วนของทางคอมเมนต์ทาง FC ทางคุณแพรวพราวก็ไม่ยอมเช่นกันพี่น้อง บอกว่าจะชนะได้ไง ว่าซั่นว่า รู้ได้ไงว่าเขาจะผิด คดีเขายังไม่ตัดสิน บอกว่าอาจจะแพรวพราวชนะคดีก็ได้ ว่าซั่นว่า ต่างคนต่างว่าในส่วนของอีกฝั่งหนึ่งจะชนะพี่น้อง แล้วในส่วนของเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ FC หลายคนหลายท่านก็รอดูความเคลื่อนไหวทั้งสองฝั่งเนาะพี่น้อง ว่าสิเป็นในส่วนของด้านของทางคุณแพรวพราวว่าจะมีการโพสต์ถึงเรื่องดังกล่าวหรือไม่เนาะพี่น้อง ทาง FC ชาวเน็ตกะรอปักหมุดถ่าว่าจะออกมาเป็นยังไงบ้างวันนี้ FC กะรอติดตามในส่วนของทางด้านทนายด้วยเช่นกันพี่น้อง ว่าเพิ่นสิออกมาในส่วนของโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่เนาะพี่น้องเนาะ หลายคนหลายคอมเมนต์ก็สงสัยละพี่น้องว่าทางแพรวพราวจะไปศาลเองหรือไม่ หรือจะให้ทนายไปจัดการ ว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง ในส่วนของเรื่องดังกล่าวก็เป็นที่จับตามองของทางชาวเน็ตหลายคนหลายท่านเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องคิดเห็นกันยังไงในเรื่องนี้ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า